สวายดีเป็น้องสบัสด hmm. ีบ right? ันไดกาสเปเยียกพี่น้องเปื่อเพื่อนกำลังซื้อของกินก่อนน้องของกินกับที่ใบบอลแคบพี่น้องรจานเครื่องคบน้องคนสินจิเป็นงานฟารีตอมตาลน้อง ตลาดน,นี่ครับมีงวัวมีควคายขายมันน้องนึงเกิดเป็นกระสือของกินน,น,น้องเตรียมเนี่ยเขากับเป็ดคุงหาอาหารแทนซุปเพปพล่ดเพลีองมาเบิ่งเบิ่งอาหารนี่น้อง ເປັນปลา ля ກຫຍໍ້ກະດຸກກະດຸກ1ບາດນີ້ກໍມາບ່ອນແຄມທໍາິດພີ່ນ້ອງອາໂຕພີ່ນ້ອງອ້ອຍປຸກອ້ອຍໂຮງງານປຸກອ້ອຍສົ່ງເຂົ້າໂຮງງານອັນນະນ້ໍາຕາພີ່ນ້ອງບາດຕົນແຫະບາດແຂງແຮງພີ່ນ້ອງ สุดหูสตาเลยปลแต่ทางเขามากก็เป็นอ้อยปลูกอ้อยีออย่น้องมัดปลาแนไปหลดหมัดมีปลาอ้อยเลยบันในห้องก็มอดบ้านคำเกิดบอทางไปตะแน้องกันพักกินข้าวกินน้ำก่อนก็นเดินทางต่อไปน้อง บังม uhm, like, ่วงพี่น้องเต้ๆกับซื่อลพี่น้องบังม่วงยังเขาเอิญแก้มแดงแแก้มดงเนาะหอมเนาะปลูกเองเองบังปลูกเองพี่น้องเนาะหอกหอมบุกคิวเนาะม่วงนีเนาะ แม่และโน่นนี่ไแม่ความเผินเห็ดเขาเนียวักหมองพี่น้องครับนี่เขาจีนามแล้วกันไปพี่น้องมันก็นเอาลดลงพี่น้องเธอเตะกัสิพู้เล่นพี่น้องยันอยู่แคมเทิงหมดแล้วมาเห็ดอันน่ะเป็นปกวัวก็มา กำกับน้ำมันหลพดไปน้องป่าแถวนี้ก็เริ่มบุกเบิกบนไปน้องบุกเบิกเป็นสวนเป็นไหเป็นบนปลูกของของผังมยพี่น้อ,นองี่ก็มาบอนบอนเท้าเชยดวิ่นอ้องยู่แคบมองไปน้องลังบุกเบิกมือนีก็สงสัยในนอนป่าไปน้อง มาอยู่แบบคนป่าอยู่ป่าพี่น้องน้องแนีไปไกลๆไปเตะซู้มานี่บุลณะทางเมื่อทะแขกทางอันมาไซเป็นองนูสูมา ว,ว,ว,วลายซื้อเครื่องไลยน้องซื้อของกินแรงซื้อพักซื้อมีไอยน้อเงเจ๊เต๋อกับเป็นพรอบครัวของกินไน้องบ้านตลาดหน้า เอาหัวขวซื้อหมกตัวไปนอนครับหลอดของกินไปนองก็จะ่งงามกว่าน่ะ

เอาไปจำนวนหนึ่งกต,ตกหนึ่งตกเท่<ป>าน,นั้นน้ำผ<ป>ึ้งเรอเนี่อากาศกรหอนหอนบนแดดพวกตัวน,นี่ เช่นหานกเขาหม้นกเขาเออนกเขาหม้ออยากเหลืองๆเลยครับมันเน่าแล้วเนาะบอตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่บนกระดาษหนกเขาหนุกนะลำพังพี่น้องหนุกปลาบูดเลยนะพี่น้องปลาบู่พี่น้องปลาบู่ตัปลาโขพี่น้อง พอใหญ่เนะาะพอกินหลากหลายดีนะหลากหลายดีเลยเห็นแลเขามาในป่าไ,ไปน้องมแมลงก็จะตั้งแคมป์แถวนี้แหละนี่แคมป์ทั้งหลุมพิตูบทั้งหลุมไปน,อน้อนนอนบนที่ตั้งแคมป์อยู่ทางใดอากาศก็อ่อนล้าไปน้อง เอาเอามาแต่ทางยางมาหอดพี่น้องประมาณ3 3 4กิโลีปน้องเขามาในในอากาศกระห่อนแท้นอนวานนี่นเด็กก็มาหารีแต่ภูมิไม่ไปซื้อของกินแน่แล้วก็ไปซื้อ,อมัน ส่วนกาลังเขากำลังเห็ดนะพี่น้องเห็ดไ้เห็ดหน้าเห็ดให้จิจูดพี่น้องอันนี้แนี่ไปพี่น้องแนี่ไปไกลๆเป็นผู้เป็น้องแต่ว่าช่วงนี้เขาจูดจูดให้พี่น้องมันก็จะเห็นแต่ว่าเขาแนบงตาเปล่าเห็ดพี่น้องอะไร แรงขึ้นทำอิสี่น้องอยู่กับซุปเปอร์รถและคก็เต้ๆทัง้งสองคนแรงพนี่น้องคลิปนี้ก็จะได้ขอรลาก่อนน้องเพราะกันทีน่หนน้องออนไลน์ออนไลน์ออนลนสบายดีพี่น้อง